三刀流奥義。一大三千大千世界。
แตกครับผม ยับเยิน ไอซาตานโลกธาตุไป กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush อีกครั้งนะครับผมสวัสดีกลับมาพบกับพี่คนเดิมนะครับผมนะเออนั่นเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Fanpage พี่ด้วยนะครับผมนะรักและคิดถึงกันมากๆนะครับ ปีใหม่แล้วก็บอกเลยตรงๆนะครับผมว่าจะมีคลิปคุณภาพเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆงานก็จะใหญ่เขาเรียกอลังการงานสร้างนะครับผมอย่างเชกเช่น ไอ ดี นี้นะครับผมเป็น ไอ ดี ของ เอ่อน้องแป้งสามป๋องซาวนั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็นสตรีมเมอร์นะครับผมที่ stream เกมที่เป็นน้องที่เอ่อคอสเพย์ด้วยนะครับแล้วก็น่ารักมากๆนะครับมีชื่อเสียงสุดๆนะครับผมพี่ก็ติดตามอยู่แอบส่องประจำนี่นะครับแอบดูเขา stream นะครับผมนะเออประมาณนั้นนะครับผมก็ขอต้องบอกก่อนนะครับ ไอ ดี นี้ได้รับการสนับสนุนจาก เอ่อ Facebook แป้งสามป๋องซาวนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมเป็น ไอ ดี ที่สุดในโลกา ไอ ดี หนึ่งเลยนะครับผมนะแล้วก็ขอขอบคุณน้องนิก ภัคภูมิด้วยนะครับผมที่เอ่อได้เขาเรียกว่าเป็นคนติดต่อให้นะครับผมนะติดต่อแล้วก็สามารถที่จะเอา ไอ ดี นี้มาทำคลิปให้น้องๆและเพื่อนๆใน channel พี่ได้ดูกันนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆนะครับอันนี้ฝากไปติดตาม Facebook แป้งสามป๋องซาวด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะน้องๆนะเอ่อไปกดไลค์กดแชร์กันได้เลยทีเดียวไปติดตามกันนะครับเอ่อรีวิวแล้วก็คอสเพย์นะครับผมนะน่ารักนะครับน่ารัก นะก็ขอบคุณจริงโอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวนะครับผมเคยมีน้อง เอ่อทักพี่เข้ามามากมายนะครับผมบอกว่า
พี่ ช่วยจัดอันดับนะครับผม ไอ ดี ที่โหดที่สุดในโลกาของคนไทยหน่อยได้ไหม
ประมาณนี้นะครับผมเอ่อซึ่ง เอ่อพี่ก็คงไม่สามารถที่จะไปหา ไอ ดี เหล่านั้น <laughs> มาจัดอันดับได้นะครับผมเพราะว่าการที่เราจะต้องไปล้วงดูข้อมูลของเขาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเพราะพี่อาจจะไม่ได้รู้จักหลายๆคนนะครับผมเออนะแต่ทีนี้สำหรับพี่นะเท่าที่พี่ได้ดูมานะครับผม ไอ ดี ที่พี่รู้สึกว่าโหดที่สุดตอนนี้นะพี่ยกให้ ไอ ดี นี้ก่อนนะครับผมก็เป็น ไอ ดี ของกัปตันนั่นเองนะครับผมโหดยังไงเดี๋ยวพี่พาไปรีวิวพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าโหดขนาดไหนครับ เอาละครับเรามาดู ตัวละครที่เขามีไม่ใช่นะครับผมอันนี้เป็นตัวละครที่ยังไม่ถูกปลดล็อกนะครับผม <coughs> สำหรับ ไอ ดี ของกัปตันนะครับผมเออนะครับก็คือมีตัวละครสองตัวฮะหมายความว่าคุณมีตัวละครไม่ปลดล็อกเนี่ยสองตัว แล้วตัวนี้มันเป็นตู้สเต็ปหมายความว่าคุณซื้อเศษยังไงวันหนึ่งก็ต้องปลดล็อกถูกไหมครับผมโหดมากๆนะเออนะครับผมแล้วตัวส่วนตัวละครที่เขามีนะครับผมมาดูกันอันนี้พี่กดเป็นลักษณะของตัวละครที่ชื่นชอบนะครับผม นั่นก็คือในส่วนของ เจ็ด อี เอ็กซ์ เฮ้ย ปัจจุบัน อี เอ็กซ์ มีทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับผม ก็คือมีโรเจอร์ มีอาคา มีบิ๊กมัม มีอะไรก็ตาม ไอ ดี นี้มีทั้งหมด เจ็ด อี เอ็กซ์ ครับ สุดยอดและเวลร้อยทั้งหมด เฮ้ย แม่งโคตรเถื่อน โคตรเถื่อนเลยนะครับผม เศษทองนี่ดูแล้วยังตกใจเลยนะครับ พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ซึ่งพี่ได้คุยกับทาง ทางนิกนะครับผม เขาบอกว่าถ้าไคโดมา เขาเปิดไคโดแล้วยัดเวลร้อยซะด้วยซ้ำนี่ ฮิตเป็ด โหดร้ายทารุณนะครับผม โอเคนะครับ เรามาดูตัวละครที่เขามีก่อนนะครับผม โอเคนะ มาดูกันนะครับ อ่าเคียวชิโร่ปลดล็อกได้แล้วนะครับผม แล้วก็ในส่วนของฟี่โอนิงาชิมะก็เวลร้อยนะครับผม ฟี่สแตมปีด โอ้มี boost สามด้วยนะครับ ในส่วนของเอ่อลูฟี่สองปีนะครับ นะครับ แล้วก็มี เอ่อโอ้วันนี้ตัวนี้ก็ boost สามเหรอวะเออนะครับผม boost เต็มด้วยนะ เออเป็นโซโลไปทำ sup ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะโซโลไอ้ล่างอะไรสักอย่างเนี่ยล่างลาบัตต้าป่ะไม่แน่ใจ นะครับผมแล้วก็มีก๊อตนะครับผมตัวละครหลักๆโซโลเวลร้อยนะครับผม boost สามตัวสามดาวสี่ดาว boost สามอันนี้พี่โอ้แต่เขา boost เต็มนะคือไอดีพี่ยัง boost ไม่เต็มหมายความว่าตัวสามดาวเนี่ยก็คือเขา boost ห้าสิบสองแล้วนะครับผมคือไอดี full มากนะไอดี full มากนะครับผมมีในส่วนของนามิเวลร้อยนะครับผม legend นะนามิเวลร้อย อ่าคือคือไอดีเนี้ยถ้าถ้าคุณได้ไปนะคุณสามารถเล่นเล่นไปด้วย stream ไปด้วยคือแบบใครขอตัวละครอะไรมาคุณเล่นได้หมดอ่ะเอาจริงนะครับเหรียญสลับกันได้นะอืมนะผมโรบินเอ่อ เอ็น ดี เอส Lobby เวลร้อยนะครับผมนะเราเลื่อนค่อยๆดูนะครับผม เอามาต้องใช้คุ้มอะ <laughs> นะครับผมแชงเวลร้อยนะครับผมเวลร้อยหมดนะอืมนี่โกลเด้นวีเวลร้อยด้วยโกลเด้นวีเวลร้อยด้วยว่ะทำ overboost ได้ด้วยนะจ๊ะอืมนะครับผมมีเศษอยู่นะครับผมทำทำ overboost ขึ้นมาได้อยู่นะอืม เบเลมี่เวลร้อยนะครับผมพี่ต้อพูดเบเลมี่เพื่อนะครับผม ซี พี ซี โร่ก็เล่นได้นะอืมคาคูก็เวลร้อยกราฟเวลร้อยขอดูเหรียญกราฟนิดนึง เย็ดตะเป็ดเหรียญกราฟคือเขาเน้นโอ้โหเหรียญนี้คือมัน cover เลยคือมันโหดมากนะครับผมเหรียญนี้นะอืมนะครับผม กราฟมันก็กึ่งสายหมัดมันเป็นไฮบริดนะครับผมคือเหรียญออฟสวยมากอ่ะ คือออฟโจมออฟป้องกันพันกว่าเลือดสองพันห้าแต่แม่งมีโจมตีเจ็ดร้อยอ่ะคิดดูดิ เฮ้ยออฟสวยมากคือไม่ได้มาเล่นๆนะไอดีนี้ต้องบอกก่อนไม่ได้มาเล่นๆนะครับผม นะเพโลน่ามีบรูคเวลร้อยครับผมบรูคล่างนี้ก็มานะครับผม เป็นตัวละครที่โหดมากนะครับมามีลอเวลร้อยนะครับผม อ่านี่พี่กดให้ดูนะครับมีคิดเวลร้อยก็หมายความว่าคุณจะเล่นคิดลอก็ได้คุณจะเล่นบรูคนามิก็ได้ถูกไหมครับผม มีอ่ามีในส่วนของ เอ่อเลลี่หนุ่มเวลร้อยอีกนะครับผมนี่โคตรเถื่อน เถื่อนมากโอ้โหเท่มาก เลลี่หนุ่มเวลร้อยเลลี่แก่ก็ร้อยนะครับผมหนวดดำเวลร้อยอาคาอินุนะครับผมมาดูเหรียญอาคาอินุแอบส่องหน่อย เหรียญสามโบอาเลยอะโคตรเถื่อนนะครับผมแล้วก็อัพ overboost ขึ้นมาด้วยนะครับผมนี่จะเขาจะอัพโจมตีให้หมดนะครับ จะอัพโจมตีให้หมดไม่ธรรมดา โลกาวิบัตินะครับผมคือถ้าอาคาอินุเวลเออ boost สามขึ้นมาเรื่องใหญ่อยู่นะครับผมคือซึ่งเขาสามารถทำ boost สามได้ด้วยนะ เออเขาสามารถทำ boost สามได้แล้วนะจริงๆนะครับผมไคโดเวลร้อยบิ๊กมัมเวลร้อยอันนี้ก็บิ๊กมัมบิ๊กมัมโกรธเวลร้อยนะครับผม นี่โดฟานะครับผมแต่นี้น่าจะสลับเหรียญไปมีเหรียญมีในส่วนของเหรียญจาบาด้วยนะอืมเนี่ยครับผมพลังชีวิตเพิ่มสิบแปดเดี๋ยวก่อนนะเพิ่มสิบแปด สามช่องเหลือวัยรุ่น คูบวกสามพันเก้านะครับผมเพิ่มสิบแปด สามช่องนะไม่น่าล่ะเวลาเจอเขาในแรงคือโล่ตีแตกยากมากนะครับผม คือเป็นไอดีที่โคตรฟูนะครับยามาโตะเวลร้อยนะโอเด้งเวลร้อยเล่นยามาโตะคู่เด้งก็ได้เป็นคู่ในฝันของแต่ละคนครับที่คุณอยากจะเล่นนะครับผมเออโรเจอร์เวลร้อยนะครับผมมาดูโรเจอร์เขาอัพ overboost หรือเปล่าอูอัพนะครับผมนี่เขาจะอัพโจมตีให้หมดนะครับผมเรียกได้ว่าคล้ายๆอาคาเมื่อกี้นะครับผมก็คือยี่สิบเจ็ดแล้วนะอืมนะครับผมวีวีเวลร้อยนะครับผมอ่าหลังๆก็จะไม่ร้อยนะคูซันก็เวลร้อยได้นะครับผมนี่อินุวาราชิที่เจอบ่อยใน rank นะครับผมแล้วปวดหัวเปรูนะครับผมเวลแปดสิบนะครับขั้นต่ำนะครับผมโอโรบิก็มีนะครับผม แล้วก็แฟรงกี้เวลแปดสิบนะครับผมไอดีที่ถ้าแฟรงกี้เวลร้อยอีกนี่คือ มึงเอาไปเหอะนะมึงเอาอันดับหนึ่งของวงการไปนะ <laughs> ไอ้นิกนะครับผม <laughs> คือเก่งมากๆนะโหดมากเลยนะครับผม นะมีหมดครับจินเบตัวโคล่ามีหมดนะ บูเลตก็มีเป็นไอดีที่แบบน่าจะน่าจะนานแล้วนะครับผมมีบูเลตด้วยมีสแตมปีดครบนะครับผม โมเน่ก็มีนะครับพวกนี้ก็จะเป็นตัวแบบ เล็กขี้ไก่ขี้ไก่แล้วนะอะไรล่างๆก็ขี้ตัวขี้ไก่แล้วนะครับ เนี่ยโอโรบิก็ไปเล่นได้แล้วนะครับเลเวลแปดสิบคือเน้นยึดธงอย่างเดียวนะครับอยากเล่นเหมือนกันนะอยากเล่นเวลร้อยใครมีเวลร้อยมารีวิวให้พี่ดูหน่อยนะครับผม มาดูในส่วนของปาร์ตี้กันนะครับผมซับแดงอันนี้คือเขาจัดมานะครับพี่ก็จะไม่กล้าจัดนะครับผมไม่กล้าเข้าไปยุ่งเขานะครับผมซับแดงของเขาก็คือในส่วนของหนึ่งร้อยหกสิบสี่กันเลยทีเดียวนะ โหดจริงๆนะครับผมโหดจริงๆมาดูในส่วนของซับฟ้าอันนี้อันนี้ซับฟ้าซับฟ้าเป็นตัวโบนัสนะครับผมนี่คือเองโบนัสทุกตัวนะสองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยตีบอส มันได้ตาละเท่าไหร่วะ มันได้ตาละประมาณ สองหมื่น กว่านะครับผมประมาณนี้นะถ้าคุณ เอ็ม วี พี ด้วยนะอืมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้อันนี้ซับสองสีนะครับซับสองสีคุณได้ประมาณโอ้โห ได้ประมาณหกแท็กเลยใช่ไหมประมาณหกแท็กนะครับซับสองสีได้หนึ่งร้อยห้าสิบหมายความว่าเล่นคุณเล่นโรเจอร์คู่อาคาก็ซับหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับผมคือโหดมากคือถ้าเป็นไอดีหลักของพี่เนี่ยถ้าเล่นคู่ โรอาคาคู่โรเจอร์เนี่ยพี่จะซับแค่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเท่านั้นนะครับผม เจอหนึ่งร้อยห้าสิบก็ตกใจอยู่ โอ้โหมาดู sup ฟ้ากันครับ sup ฟ้านี่คือร้อยหกสิบสามนะ มันทำยังไงวะเนี่ย <laughs> sup ฟ้าก็คือสแตมปีดโอ้โหสแตมปีดเขาโอ้ boost เต็มนะครับผมสแตมปีดรู้สึกตอนนั้นมาน่าจะเป็นสามดาวนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับผมน่าจะเป็นสามดาวแล้วก็ tag เขาจะเยอะนะครับ tag เขาเยอะมากเอาขออภัยนะครับผม tag เขาจะเยอะมากก็คือ เนี่ยดู tag ดิ tag โคตรเยอะ นะครับผมดังนั้นฟี่สแตมปีดเนี่ยถ้าถ้าคุณเล่น sup ฟ้านะคุณต้องมีฟี่สแตมปีดก่อนนะครับผมแล้วก็คุณก็เอามันอัพให้ได้เวลร้อยนะครับผมซึ่ง เอ่อเศษมันคงหาไม่ได้แล้วมันต้องไปวิ่งนะอืมจริงๆนะเพราะมันมาหลายปีแล้วในยุคของสแตมปีดนะครับผมซึ่งไอดีนี้ก็คือทำได้นะครับผมใส่โลกใหม่ตีสีเขียวมีรุ่นชั่วร้ายนะครับรุ่นชั่วร้ายคือแบบระยะซัดปิวก็คือง่ายๆว่าคู่นี้คือเถื่อนมากเออถ้าคุณเล่นโดฟาคู่เลลี่แล้วซับขนาดนี้คือแม่งโหดมาก นะครับผมและ หมดแล้วนะครับผมหมดแล้วซับเขียวผมว่าก็น่าจะประมาณนี้นะครับร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ ประมาณนี้นะเล่นเจอคู่เด้งเพราะว่าตัวละครเขาค่อนข้างฟูนะครับผม นี่คือในส่วนของปาร์ตี้ครับมาดู overboost กันนิดนึงฮะ สำหรับ overboost ของเขานะครับขู่หกสิบสี่กันเลยทีเดียวนะหกสิบสี่นี่ถือว่าแบบยังไม่ max นะ คือมันยังไปได้อีกไกลนะครับผมคือคือ ไอ ดี หลักของพี่คือสี่สิบกว่านะครับผมยังไม่ถึงห้าสิบด้วยนะอันนี้คือหกสิบสี่คนในเรือพี่ประมาณหกสิบเจ็ดนะครับหกสิบเจ็ดนี่คือตัวสามดาวก็คือแบบเวลเวลตันหมดนะครับผม boost ตันหมดอะไรประมาณนี้เอาละครับมาดูส่วนของเหรียญกันดีกว่านะครับผมเหรียญเก่ามีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมนี่เป็นเหรียญของเหรียญเก่านะครับผมแล้วก็วันนี้มีเหรียญจาบรา มีเหรียญจาบราด้วยฟื้นฟูพลังชีวิต สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแบบมันเหมาะกับตัวที่ตีติดคีนะครับผมเออบางคนก็ใส่โซโลก็มีนะบางคนปัจจุบันก็คือเป็นเรื่องของโดฟาแล้วนะครับผมเหรียญเก้าเยอะเหรียญอีเวนต์นะเยอะมากนะครับโคบี้ไบอันนะครับผมนะแล้วก็เหรียญโบอานะครับผมแล้วก็มีเหรียญชิริวด้วย ย่น cooldown skill หนึ่งมันเกิด critical นะครับผมอันนี้ไว้ตีบอสได้นะจ๊ะเออหรือใส่โดฟาก็ได้นะครับผมเหรียญในส่วนของไอ ซี พี ไนน์ ด้วยก็มีนะครับผมเหรียญบิ๊กมัมนะครับเหรียญรอเก้านะครับผมรอเก้าเหรียญเก้ารอรอนะครับผมรอแต่เป็นเก้านะครับผมเออนะอย่าฟังผิดนะอืมนะครับผมเหรียญอ่าบาล็อกเวิร์กเหรียญควีนก็มีนะครับผมเหรียญควีน แล้วก็อู้เหรียญเหรียญเหรียญเก้าเยอะอันนี้คือเหรียญอีเวนต์นะเหรียญอีเวนต์เยอะมากนะครับผมเหรียญลูซี่มีแน่นอนนะครับผมเหรียญเหลือๆดีกว่าเหรียญเหลือๆเอาไว้ทำได้นะครับผมนะเหรียญซันจิก็มีแฟรงกี้ก็มานะครับผมแล้วก็เหรียญเก้าอีกมากมายก่ายกองคือเหรียญเก้าแม่งกี่ร้อยเหรียญวะเนี่ยนับไม่ได้เนี่ยเหรียญเนี้ยเก่ามากนะครับผมเหรียญเนี้ยโคตรเก่าเลย อืมคือตอนพี่เริ่มเล่นแม่งเหรียญนี้อ่ะพี่มีพี่ได้เหรียญนี้อยู่นะครับผมเหรียญโอทามะเก้าอู้เหรียญเก้าเยอะมากนะครับผมนี่ลงเลื่อนลงมาตั้งนานแล้วนะครับผมเอาละครับเส้นเหรียญของเขานะครับผมก็จะมีนี้สามฟรีนะครับผมแล้วก็คือใครที่ทำเหรียญไม่เป็นมาดูคลิปนี้ได้นะก็คือคุณจะได้เห็นเซตเหรียญที่มันโคตรเทพนะครับผมอย่างสายหมัดเนี่ยก็ต้องใส่เป็นเซตนี้อันนี้คือ damage แบบจัดมากนะครับผม damage แบบจัดมากนี่โหพลังชีวิตพลังป้องกันสิบแปดคือแบบ ไอดีนี้ปั้นมาเยอะนะครับผมนะอืมนี่สายโล่มี def attack def นี่เขาจดไว้นะครับผมอันนี้อันอันนี้เป็นเหรียญที่ ซี พี ไนน์ นะ ซี พี ไนน์ อันนี้สายวิ่งเหมาะสายวิ่งนะครับผม แล้วก็มีโอ้โหเหรียญไคโดโอ้โหเหรียญไคโดไม่เคยเห็นเลยอ่ะ น้อยมากนะผมไม่ค่อยเห็นเขาใช้นะครับผมแต่แบบพอเห็นก็ตกใจเหรียญสามพี่น้องนะครับผมนะ แล้วก็มีเหรียญโล่เหรียญโล่อันนี้ก็เป็นโล่เป็นเอ่อเป็นเข้าเซตนะครับผมเข้าเซต คุณสามารถเอาไปทำได้นะแล้วนี่เป็นเหรียญโอมีชิราโฮชิด้วยเหรอ ไอชิราโฮชิผมไม่ทันใช่ไหมจน cooldown skill สองเร็วขึ้นสิบสามเจนเมื่อพลังชีวิตมากกว่าเจ็ดสิบเฮ้ยเหรียญมันดีนะ เหรียญมันดีนะแต่ attack มันน่าจะน้อยนะครับผมนี่ราชวงศ์ แท็กน่าจะน้อยนะครับผมแต่ก็ถือว่าได้นะคุณใส่เป็นเซตนี้มันก็จะ cooldown skill สองอันนี้ใส่อาคาได้ด้วยนะเออแล้วก็มีเหรียญของไอ้นี่ด้วยนะครับผมอืมโอเคนะ อันนี้เป็นการจัดเซตเหรียญนะครับผมอันนี้เหรียญอุซบเหรียญอุซบ แล้วก็เหรียญสายโล่มีชูก้าด้วยดีนี้ คือเหรียญฟูมากๆนะครับผม คือถ้าคุณได้ดีนี้ไปอ่ะ เหรียญเนี่ยคุณโยกไปโยกมาแม่งคือเหลือๆโอ้โหนี่ยังนี่ยังนี่ยังจัดเซตไม่ครบนะครับผม ยังยังมีช่องมีลุงตู่ด้วยนี่นะครับผมขอดู op หน่อยได้ไหมส่อง op หน่อยนะครับผมนี่พลังโจมตีสิบแปดพลังชีวิตสิบแปดโจมตีสิบแปดหลายช่องมากนะครับผม นี่โจมตีสิบแปดโจมตีก็คือเจ็ดสิบเลยนะอันนี้คือพลังโจมตีเจ็ดสิบมีพลังป้องกันด้วยนะครับผมพลังป้องกัน พลังป้องกันน่าจะ เจ็ดสิบเหมือนกันหรือเปล่าแล้วมาดูในส่วนของเหรียญทรานกันหน่อยดีกว่านะครับผมเหรียญคือเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับอันนี้อันนี้ก็ลงแรงละได้นะ เหรียญสิบแปดเปอร์เซ็นต์ธาตุสีแดงโอ้โหเหรียญสิบแปดเปอร์เซ็นต์ธาตุน้ำเงิน เฮ้ย เหรียญสิบแปดเปอร์เซ็นต์ธาตุน้ำเงินอีกเหรียญสิบแปดเยอะมากนะครับผมเหรียญสิบแปดเปอร์เซ็นต์ธาตุเขียวเหรียญสิบแปดเหรียญโจมตีเกตเตอร์นะครับผมเหรียญป้องกันสิบแปดใส่เกตเตอร์ คือเอาจริงถ้าเห็นแล้วแม่งอิจฉาว่ะจริง <laughs> เหรียญสิบสี่นะครับผมเหรียญสิบสี่คือเยอะมากอ่ะอันนี้เหรียญสิบสี่ผู้มีพลังพิเศษนะครับผมเดี๋ยวมันเลื่อนดูกัน แล้วก็มีในส่วนของพลังป้องกันสิบสี่นะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะสิบสี่เพิ่มพลังพิเศษพลังมีเซียใส่ลูฟี่ได้นะลูฟี่เอ็กมาใส่ได้เลยนะครับผม โอ้โหเหรียญ attack มาดูเหรียญ attack โจมตีสิบแปดเปอร์เซ็นต์เพียวๆเฮ้ยแม่งสุดว่าอันนี้คือใส่ตัวไหนก็ได้นะครับผมใส่ตัวไหนก็ได้เลยนะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์กลุ่มหมวกฟางแล้วก็สิบแปดเปอร์เซ็นต์โล่นะครับผม def นะ เฮ้ยมันจะโหดไปไหนสิบแปดเปอร์เซ็นต์ชีวิตหมายความว่าคุณสามารถทำเหรียญ balance ได้ถ้าคุณมีเหรียญเหรียญสิบแปดเปอร์เซ็นต์ชีวิตนะครับ คุณสามารถทำ balance ได้เลยนะกลุ่มหมวกฟางนะครับผมโอ้โหเหรียญทานเยอะมาก เหรียญทานเยอะมากนะครับผมโอ้โหเปิดให้ดูไม่หมดอ่ะน้องเปิดให้ดูไม่หมดนี่คือแบบ โอ้นี่เหรียญกองทัพเรือสิบสี่ เหรียญเพิ่มพลังโจมตีสิบแปดเกตเตอร์โอ้โหคือดองเหรียญไว้เยอะมากอ่ะคือคุณคือง่ายว่าวัตถุดิบในการทรานของไอดีนี้นะคือเหลือๆเลยนะน้อง เกินไปเพื่อนมันจะโหดไปไหนเนี่ย ดูส่วนของฉายานะครับเขาเป็นแชมเปี้ยนฤดูกาลหกสิบหกนะเว้ยเป็นฤดูกาลนั้นพี่ก็ได้ top ร้อยนะครับพี่จำได้นะแล้วก็ กัปตันได้มาอยู่เรือพี่นะครับแล้วก็มาได้ทำการไต่แรงกันนะครับผมก่อนที่จะมีกระเจียวนะครับ <laughs> นะซึ่งเอ่อ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาเป็นแชมป์นะซีซั่นนั้นรู้สึกจะหลายหมื่นแต้มอยู่นะครับพี่จำไม่ได้นะครับผมฉายาก็ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผมฉายา ฉายาเยอะฉายาเยอะรู้สึกฉายาอูเยอะมากนะอืมนะครับผมทำเยอะทำเยอะเด็กปีศาจหนวดดำพี่ชายลูฟี่พันธมิตรคือพวกนี้คุณต้องเล่นคุณต้องเล่นชนะร้อยครั้งนะครับผม หมายความว่าไอไอฉายาพวกนี้คือเขาแม่งชนะมาร้อยครั้งแล้วอะ เฮ้ยคือแบบเล่นหลายตัวมากนะครับผมล่าสุดน่าจะได้ยามาโตะแล้วนะ น่าจะได้ยามาโตะแล้วหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะแต่เหมือนเขาเขายังไม่ได้หรอกยังไม่ได้หรอกนะครับผมแต่อีกไม่นานก็ได้นะครับผมมีเทพสงครามด้วยนะ เค โอ ศัตรูพันหมื่นครั้งนะผมนี่คือฉายาฟูมากนะ ผลรวมคือร้อยหกสิบโห โหดมาก เอาละครับนั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมในการ รีวิวหนึ่ง ไอ ดี นะครับผมของกัปตันนะครับแล้วก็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 สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณนะครับผม ทาง Facebook แป้งสามป๋องซาวด้วยนะครับอยากให้น้องๆไปกดติดตามกันนะเป็นชื่นชมผลงานเอ่อของพี่แป้งของเราได้เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนิกภาคภูมิด้วยนะครับผมที่ ใจดีนะครับผมเป็นคนกลางในการสนับสนุน ไอ ดี นี้เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผมเออนะเป็น ไอ ดี ที่พี่ให้ยกเป็นอันดับหนึ่งในยุคนี้นะครับผมเนื่องจากว่าเศษทองเขาเยอะมากแล้วก็ เอ่อแต่แน่นอนครับเพชรเขาต้องเติมเข้าไปนะครับผมซึ่งแน่นอนเขาเติมเพชรแน่ๆถ้าใครโดเข้านะครับผมเออนะครับผมนะก็เป็น ไอ ดี ที่ใครได้ไป คือสุดมากๆนะครับผมและได้ข่าวว่าเขาขายด้วยนะ ไอ ดี นี้ราคาเหยียบแสนนะครับผม เหยียบแสนนะพี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับผมดังนั้น ถ้าเรามีงบประมาณแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะได้ ไอ ดี ฟูๆนะครับผมคุณมีงบประมาณเยอะมากๆนะครับแต่ต้องบอกนะไม่เหมาะกับน้องๆนะครับผม ไอ ดี นี้ราคาค่อนข้างสูงนะเออนะแต่ยอมรับว่าความฟูของเขานั้นคือน้องเอาไปเล่นได้หมดเลยนะครับผมและถ้าอยากให้พี่ทำคลิปแบบไหนอีกนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นั่นโอเคนะครับงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนที่โรเจอร์พี่จะไหม้ไปมากกว่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์อาร์เทนอาร์เททิฟด้วยนะครับคลิปนี้ยาวหน่อย แต่จุใจแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
よう侍。カムサリ。